ป้ายยา Special วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบูธ dreamdesk ที่งานบ้านและสวนในปีนี้กันครับ ปีนี้เรามากันในธีมไฟ อาร์ จี บี ที่เน้นแสงสีสวยงามสุดๆเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือเราอยากจะให้ทุกคนได้มาลองโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า และเก้าอี้สุขภาพรุ่นใหม่อย่าง X Series Max ไฟว์ ดี ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานในงานนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะกันทีละตัวกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่ตัวนี้นะครับ เป็นเก้าอี้รุ่น X Series Lite นะครับจับคู่กับโต๊ะสี Classic Oak ที่มี Wooden Monitor Stand วางอยู่ด้วย เรียกว่าคุมโทนสีไม้สำหรับคนที่ชอบโทนแบบนี้ และนำไปใช้จัดโต๊ะคอมได้จริงครับ ต่อมาเป็นสาย clean กันบ้างนะครับ กับเก้าอี้ Signature Series นะครับจับคู่กับโต๊ะสีขาวที่เน้นการตกแต่งแบบมินิมอลวางเพียงแค่ iMac สำหรับคนที่อยู่หอหรือพื้นที่จำกัด เราก็จัดให้ดูว่าวาง iMac และยังเหลือพื้นที่ไปทำอย่างอื่นได้อีกครับ เรามาดูตัวนี้กันครับ เรียกว่ายกห้องในบ้านในฝันของใครหลาย ๆ คนเอาไว้ที่นี่เลยครับ กับเก้าอี้ X Series Max ไฟว์ ดี จับคู่กับสี Classic Oak อีกเช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแขนจับ Gyro Series รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์และยังต่อ ยู เอส บี และหูฟังที่ตัวแขนจับจอได้อีกด้วยครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับ จะเป็นอุปกรณ์เสริมและ Morph ใครที่อยากได้ของไปจัดโต๊ะคอมเพิ่มเติมต้องมาดูฝั่งนี้เลยนะครับ มีแต่ของน่าใช้ทั้งนั้นครับ ที่สำคัญเนี่ยราคาพิเศษสุด ๆ เลยนะครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อย่างเจ้าตัวคีย์บอร์ด Wooden Wrist Rest เนี่ยที่มีถึง สาม ขนาด และก็ยังรองรับคีย์บอร์ดหลาย layout ด้วยครับ ปิดท้ายกันที่แขนจับจอกันดีกว่านะครับ เรียกว่ารวมแขนจับจอที่ครบที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Award Series นะครับ ไปจนถึงรุ่น Flagship Series นะครับ เรียกว่าครบจบสำหรับคนที่อยากหาแขนจับจอที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ แอบกระซิบนะครับว่ามีรุ่นที่รองรับ สาม จอด้วยนะ ใครมีอะไรอยากได้อยู่นะครับ ต้องรีบไปที่งานบ้านและสวน Impact เมืองทองธานีนะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคือเหลือแค่เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะ ถ้าไปแจ้งทีมงานเซลล์นะครับบอกว่ามาจาก YouTube dreamdesk เนี่ยเขาจะมีของแถมพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ